มีภาพยนตร์เลี้ยงรุ่นจะเข้าโรงวันที่
อืม
18 กันยายนนี้นะคะ
จ้ะ
แล้วก็มีเรื่องพญานาคจาก
อืม
9 ตุลาค่ะ
เออ
แล้วก็มีเรื่องโคกะโหลกในปีนี้
อืม จ้ะ
แล้วก็
ก็
หอแต๋วแตกในปีนี้ แล้วก็มีรายการใหญ่รายการหนึ่ง
อ๋อ โห
ช่อง 7 แต่ขออุบเอาไว้ก่อนนะคะ
เยอะมากอ่ะ
อ่าฮะแล้วก็
อยาก
อยากจะฝากทุกคนนะคะว่าวันที่ 16 กันยายนนี้เข้ามาดูลิลลี่ PK กับเซเลบท่านหนึ่ง
อืม
มาเป็นกำลังใจให้ลี่หน่อยนะคะ
จ้ะอืม
นะคะนะคะนะ
อย่างโกกะโหลกเป็นที่หลายคนพูดถึงเนาะพี่หนุ่มกรรชัยก็ไปเล่นด้วยนิกกี้ณฉัตรก็เล่นด้วยเรายังไง
ใช่ เล่นดู สนุกมาก หนูมั่นใจเลยว่าทุกคนจะไม่ผิดหวัง
เออ จ้ะ
ทั้งน่ากลัว ทั้งสยองแล้วทั้งสนุก
เออ
แล้วก็มันด้วยฮาด้วย
เออโคกะโหลกที่จริงมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรความหมายมันคืออะไร อ๋อโอเค ตามนั้นอืม แล้วทำไงตอนนี้หัวใจโสดไหมเธอ
โสด
หรอสวยอย่างนี้โสดเหรอลิลลี่เขาบอกไม่โสดอ่ะ
หนูโสดจริงๆ สวยอย่างนี้โสดซื้อกิน
ทำไมโสดอ่ะโสดซื้อกินนี่ไงจะเข้าประเด็นจริงเหรอซื้อกินจริงเหรอมันเขาจะไม่หาว่าเธอแบบว่านู่นนี่นั่นเหรอหรือว่ายังไงสังคมมันเปลี่ยนไปแล้วซื้อกินได้
ใช่ อาจจะทำยังไงได้อะก็
มีเงิน
มันพอมีเงินซื้อได้
ใช้เงิน เหรอ
เออทำงานมาก็เหนื่อย ของไม่ได้ใช้งาน รูปร่างก็ยังดี
แล้วเธอเป็นซุปตาเธอไม่กลัวว่าคนก็จะมาว่าเออลิลลี่ซื้อกินอะไรอย่างนี้เหรอ
เอาก็ซื้อกินอีหลีแม่ก็มัน
ว้ายเธอบอย่านอย่างติเธอบอย่านแบบ
อาจจะไปย่านอย่างก็มันบ่มีผัวแหมถ้ามันมีผัวก็จะเอาผัวอยู่
พวกขาเมาขาอย่างบอก บอก เออ
เออมันบ่มีผัวแหม
บอย่านพวก บอก
ก็เลยแบบว่า อยากให้ผัวมาเป็นยารักษา
เหรอ ครับ
ให้กินยารักษาเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนไง
เหรอ
อยากได้ผัวแบบนั้นแต่มันไม่มีไง
ครั้งละหลายบอจักบาทมือละจักบาท
ฮะ เมื่อละจักบาทก็แล้วแต่ลอมละ
เหรอเอ้ย
คือตอนเนี้ยมีแต่ผู้ชายมายืน
แล้วแต่
มาที่มาดูถ่ายเลยดูสิ
ถ่ายเลยเนี่ย
3,500ไหมล่ะ
เนาะ
สเปคแบบชอบแบบไหนคะสเปค
นี่ไง
ว้าย
เขามองเลย
ตายแล้วดิวเหรอ อันนี้เท่าไหร่เธอพร้อมเปย์ไหมหมื่นสองหมื่นลูกสาวลิลลี่ต้องพร้อมไหม30,000 40,000ไปไหม
ลูกสามเลยเหรอ
อืม
หนูจะเคารพเมียพี่ให้ถึงที่สุด
เออ
หนูจะรักลูกของพี่ให้เหมือนลูกตัวเอง
<laughs> เออ
แต่ต้องไปถามเมียพี่ก่อน
เออถ้าแบบ
ว่าจะยอมหนูไหม
นี้เท่าไหร่เท่าไหร่ทุ่มพร้อมทุ่มเท่าไหร่ กี่ใบเทา
หนูให้พี่หมดเลยทั้งตัวและหัวใจ ให้ลูกให้เมียพี่ด้วย
ว้าย
ขนาดคนไม่จริงใจยังให้หมดตัว
โอ้
จริงๆ มีผู้ชายคนไหนอยากได้หนูลิลลี่เป็นเมียอยู่ไหม
เอาสิ
พูดไปขนาดนี้อะ
<laughs> ขายของแล้วหนึ่ง
ทุกคนด่าลี่แน่นอนแต่ลิลลี่ก็ไม่ชอบใส่หน้ากากพูดความจริงมันไม่ได้มีแฟนงานนานแล้ว
เออด่าแล้ว อืม จริง อืมใช่
แล้วก็ไม่ได้ใช้งานนานแล้ว
ก็ยอมรับไปเลย
ก็เงินพอซื้อผู้ชายได้
เออ อ๋อ
สองครั้งไม่อาย
<laughs> สองคำ
ครั้งที่สามจะไม่มี
อ๋อ
โอเค ตามนั้น